โอ้ จัดชายปัดให้เขาด้วยสวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตน์ครับ วันนี้พาจันชายมา ขุดชักร่องครับโดยปุ้งกีกระเบนครับ จันชายจะรอดไหมเอามาดูเอา ปัดให้เขาดีๆหน่อยนะลูกพี่ ปัดดีๆหน่อยนะ ปัดเก็บงานไปเลย โอ้เขาปัดอย่างนั้นบ่ โอ้ นี่ ว่าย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  <laughs> โอ้ดีนะผมเอารถกระบะออกมาก่อนเนี่ย ถ้าจอดไว้ข้างในเรียบร้อยเลยหมดสิทธิ์เข้ามาเลยครับหมดสิทธิ์ออกเลย โอ้ ถ้าเป็นผมผมจะตีแนวข้างไปก่อนนะเนี่ย มันถึงจะขุดง่ายหน่อย เอ้ยได้แต่น้ำแล้วนั่นน่ะ ตีแนวก่อนให้รถแมคโครมันยืนข้างๆได้ไหม เนี่ยแกไม่ยอมตีแนวข้างฝั่งล้อฝั่งนี้ ตีออกมาสักศอกหนึ่งไหม นี่มันห่างเกินเห็นไหม ขุดยากนะแบบเนี้ย เย้จานชายเนี่ยบอกให้ตีแนวตีแนวก่อน ไม่ฟังกันเลยเนี่ย เย้ เดี๋ยวเขาก็ว่าดูแต่ตาวาจาอย่าเซียน <laughs> เอาดีนะลูกพี่ อย่าให้เสียชื่อผมนะ เออเออเกรดไว้พร้อม ดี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  จับระดับดีๆนี่ ยะ แก้ว เนี่ยตีแนวข้างเนี่ยมันจะได้เดินตรงๆหน่อย เพ่ไว้แนวสัน มันก็แนวข้างตะเซนนี่ โอ้ยไปโชดเสมอแต่จิเงีย เออนั่นแหละ เอ๊ะได้ยืนให้มันเสมอเสมอหน่อย จะได้ขุดง่ายไม่ใช่อะไรหรอก นั่นแหละ นี่ต้องให้แต่บอกเนี่ยอย่ามาม่านะอย่ามาม่านะ และ มันจะได้เดินเสมอเสมอจะได้ขุดง่ายไม่ใช่อะไรหรอก โอ้ แจ๋วเลยครับ เปี้ยเลยครับ อ่าดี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  และ โอ้ สุดจัด สุดจัดประหลัดบอก แจ๋ว นี่ ยังไหนล่ะ อ๋อปัดก่อนครับฟืด อย่าเกรงอย่าเกรง นั่นแหละถ้าขุดถ้าขุดแนวมันผมว่ามันจะยืนแบบ รถมันจะไม่เอียงไปฝั่งขวามันจะขุดง่ายหน่อย มันต้องตีแนวข้างไปก่อนนะ มันจะยากแค่ช่วงนี้เลยครับช่วงคูสระเนี่ยพอไปข้ามไปฝั่งโน้นมันจะง่ายแล้วพอจะยืนบนถนนเลย ฝั่งหนึ่งจะเหยียบคันนาฝั่งหนึ่งจะเหยียบถนนครับ มันจะขุดไปง่ายเลย เริ่มงานกี่โมงวะเนี่ย สิบ สิบโมงครับเริ่มงานสิบโมง ไปไหนนะเนี่ยพา ไปไหน อู้อู้ อู้น้ำไหลไปดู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  อู้ ฟืดเลยอะ หมดสิทธิ์วิ่งเลยนะถนนเนี่ย ต้องหารถไถมาปาดอีกรอให้มันแห้งก่อนครับ ทิ้งไว้โดนแดดสักอาทิตย์หนึ่งครับแห้งเรียบร้อยเลย โอ้ ไร ขนาดนี้แล้วกำลังสวยแล้วขุดลึกไม่ได้เดี๋ยวพังอู้ กบลึกคางโคกเมื่อกี้ เหมือนหน้าฝนเลยครับดูครับ ฝนตกเมื่อวันก่อน ชั่วโมงเดียวรู้เรื่องเลย ปีนี้คาดว่าฝนน่าจะมาเร็วครับปีนี้ เอาสวยๆนะลูกพี่ โอ้ยปัดไม่ถึงฝั่งนี้แม่เดินมาข้างหน้านี่แม่ แต่พี่ชายแกเป็นคนแกเป็นคนที่คุย คุยกับเจ้าของที่ได้ดีนะ แกรู้จักแนะนำครับ เนี่ย ถ้าเราถ้าคนขับรู้จักแนะนำเจ้าของที่อ่ะคุยแนะนำอย่างโน้นอย่างนี้ดีอ่ะ มันจะเป็นข้อดีไปอย่างครับ โอ้รถใครนะ แม่นรถบักเอกบ่ โอ้แม่นอีหลีว่ะ เอกดำซิ่ง ข้อดีของคนขับที่คุย แนะนำ เจ้าของงานนะครับก็คือว่าถ้าคุยแนะนำเขาดี เขาเข้าใจก็ดีนะ แต่ถ้า คุยแบบ เอาแบบคุยแบบไม่ค่อย ไม่ค่อยเอางานอ่ะอันนี้มันก็จะลำบากนะครับบางทีลูกค้าไม่เข้าใจ เราต้องรู้จักแนะนำนะครับ คุยกับเขาดีๆเขาก็จะเข้าใจครับ ไปถึงโน่นน้ำนี่ก็แห้งพอดีครับ ถึงวัดนั่นแหละ ปัดก่อนลูกพี่ปัดก่อนเดี๋ยวปัดไม่ถึงนั่นน่ะนะ เย่ <coughs> เอาโอเคไม่ยอมปัดเอาเดี๋ยวปัดไม่ถึงนะ มันจะไซโค้งนะครับตอนนี้ จัดชายต้องบิดมาฝั่งนี้หน่อย เพราะว่ามันจะโค้งมันจะเป๋แล้วเนี่ย พ้นแต่คู่นี้ไปก็ง่ายแล้วเนี่ย เอา ไปเรื่อยๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีทุกท่านครับผม